มารู้จักสัญญาณเตือนของเส้นเลือดขอด เส้นเลือดขอดหากดูเผินๆอาจไม่ใช่โรคที่อันตราย แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้จนอาการของโรคบานปลาย อาจโชคร้ายถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นเส้นเลือดขอด เรามีวิธีสังเกตง่ายๆ ห้า ข้อดังนี้ อาการที่หนึ่ง รู้สึกอาการหนักขาเมื่อนั่งหรือยืนเป็นเวลานาน อาการที่สอง สังเกตจากเส้นเลือดที่ผิวหนังจะมีรอยปูดของเส้นเลือด ลักษณะคด งอ นูนออกมา อาการที่สาม มักจะเป็นตะคริว โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน ทำให้นอนไม่หลับ อาการที่สี่ มีอาการคัน บวม ตึง แสบร้อน บริเวณเส้นเลือดที่ผิวหนัง อาการสุดท้ายจะสังเกตเห็นผิวที่ข้อเท้าเปลี่ยนสีคล้ำ ดูเป็นรอยปื้ด หากมีอาการเหล่านี้ คุณมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเส้นเลือดขอด ควรรีบปรึกษาแพทย์ก่อนที่อาการจะรุนแรง เส้นเลือดขอดยิ่งรักษาเร็วยิ่งหายง่าย ด้วยความปรารถนาดีจากญาดา